สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงยิปซี่สุขุสุคน ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวบ้านโพนพากินนะครับเบอร์นี้พามาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศพายุ โนรูพี่น้อง กำลังสิเข้ามุกดาหารครับแต่ว่าลมมาแล้วพี่น้อง เข้ามันแรงนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ลมแห้งซะเหลือเกิน นะครับ โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ย นะครับ ว่าสิบ่มีฝนแล้วนะครับว่าสิบ่มีพายุเข้าปีนี้เนาะพี่น้อง นะครับมาเข้าช่วงช่วงท้ายๆฤดูเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวบ้านโพนพากิน อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปแต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะนะครับฝากเบิ่งโฆษณาในเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม อ่ะไปติดตามกันเลยครับสภาพอากาศว่ามันเป็นจังไดครับ ลมแห้งครับพี่น้อง ฟ้ามืดเลย โนรูว่าสันว่า โอ้ยลมนะ ตายตายตาย เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มเห็นผลแล้ว สำหรับโนรู ฝนกำลังเริ่มมาแล้วครับมุกดาหารครับ ด้านแรกพี่น้อง ลมแห้งอย่างนี้พี่น้อง ลมสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เมฆไหลลื่นๆเลย เริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ยพายุ เมฆไหลลื่นๆเลย น้ำบ่หลายว่ะ ว่าพายุเข้าฝนสิตกแรงบ่แรง มีแต่ลม ฝนตกบ่แรงน้ำบ่หลาย มีแต่ลมหลาย มาอัปเดตฝายน้ำล้นพี่น้อง บ่มีน้ำ แต่ว่าฝนก็ยังตกอยู่ แต่มันตกบ่แรงนะแต่ว่าก็ยังตกอยู่พี่น้อง ตกไปเรื่อยๆ พายุโนรู โนรูเข้ามาเนาะพี่น้อง จากเมื่อคืนนี่ฝนตกมามื้อนี้ ว่าแม่น้ำสิหลายบ่หลายพี่น้อง น้ำยังใสอยู่ น้ำบ่ทันได้โฮมบ่จั่งใด พี่น้อง หลังจากโนรูเข้ามานะครับ พายุไต้ฝุ่นโนรูเข้ามาประเทศไทยพี่น้อง เมื่อคืนนี้นะครับ วันนี้ก็ยังมีฝนอยู่พี่น้องฟ้าครึ้มฟ้าปิดครับ ท้องฟ้าปิด ก็ยังมีฝนอยู่พี่น้องแต่ว่าน้ำก็บ่หลาย แต่ว่าฝนก็ยังมีอยู่ ฝนก็สิตกอีกอยู่พี่น้อง เนาะ ลักษณะนี้ครับเทิงฟ้าในนี่นะครับ เขาก็กำลังงามพี่น้อง เขากำลังเขียวกำลังม่าน ครับ พายุโนรูเนาะพี่น้องเคลื่อนตัวไปทางพุ่นละ ไปทางขอนกอกขอนแก่นพุ่นละพี่น้อง ฝนเมื่อคืนนี่เป้านะครับแห้งเติบพี่น้องแต่ว่าน้ำบ่หลาย แต่ว่าลมมันแห้งกว่าลมแห้งพี่น้อง ครับพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวบ้านโพนพากินอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปแต่ว่าจะกดข้ามโฆษณาพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณาในคลิปนี้ไปสักก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ